สวัสดีครับผมเซียนเฮียวคร
สวัสดีค่ะ
ครับสัวัสดีเอ็น
บ
เอฟ ซี ทุกท่านนะ อ่า
มาตามสัญญาที่พ่อป่านพกสิทธิ์คัมภีร์มันได้มือนี่
เออ พอกันอีกแล้ว
<laughs> นัดกันไว้ที่อ่ายี่สิบเก้านะพ่อเนาะ
มา
ครับ ให้ว่า คลิปแรก ได้ชุดเต็มไป
อืม
นะครับว่าสิมาตะไว้กว่านี้ดอกพอพอเซียนเฮียวบอกว่าอย่ามาไว้หลายเพราะว่าเลขสายลับสายในสาย
มันกับบ้านได้นะ
ลึกลับบ่ท่านได้มาตอนนั้น
<laughs> ส่วนมากเพิ่นสิมาเลขออกก่อนเลขออกสองมือนี่แหละ
ก่อนวันหวยออก
เพิ่นจะโทรบอก
สองวัน
อ่า
นะครับ
โทรบอก
ตอนนี้ได้มาเป็นที่เรียบร้อย
แม่น
น่าเห็นบ่
ได้มาแล้ว
ครับเอาบาดนี้ มาเบิง
เบิ่งหยังคน
นี่เด้
โอ้
นี่ครับสุดเต็มที่ ให้ไปตั้งแต่รอบแรกครับมาทบทวน กันจักหน่อยนะครับเพราะว่า มือนี่เนาะครับที่จะให้เบิ้งเป็นชุดคัดหกหางของพ่อเซียนเฮียว ชุดคัดเด่นคัดเน้นหกหาง นะครับ แต่มี เอฟ ซี หลายท่านนะครับเพิ่นบ่ได้สนใจชุดคัดแต่ว่าสนใจชุดเต็ม
ชุดเต็มมันก็บ่ยากครับมีหลักก็มาจับเอา ชุดเต็มง่ายๆเออ
นี่ล่ะ ผู้ใดเบิ่งเป็นก็สิฮู้เนาะพ่อเนาะ
เขาหลักหกมันก็มีแค่สี่ตัว
ค่ะเบิ่งตามหลักเลย
อืม ง่ายๆ
บ่เป็นหลักกิโลเด้อครับผู้ละคน <laughs> สองหลักกิโล หลักเลขเด้อ นะครับ อ่า เอาแล้วเริ่มตั้งแต่เลขเด่นเลยเลขเด่นตาม ชุดใหญ่ นะครับตามชุดใหญ่สามสิบแปดหรือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด ห้า
สี่สิบรถ
แปด ห้า สี่สิบอ่าสี่สิบหาง นะครับเด่นแปดรองสี่ นี่คือเด่นตามชุดเต็มนะครับบ่เป็นเด่นจากสูตรคำนวณนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเด่นสูตรคำนวณก็เด่นสี่ ถ้าเด่นตามสูตรคำนวณนี่คือเด่นสี่กับมา มาชนกับตัวรองในชุด ตัวเด่นชุดเต็มนะพอเนาะ นี่
ตัวรองสุดไง
ตัวรองชุดใหญ่เนี่ยครับ นะครับเลขเด่นคำนวณสี่มาชนกับตัวนี้ ครับ หลักสิบพ่อเซียนเฮียวให้ไว้หนึ่งศูนย์หกนะครับหลักหลักสิบดีเป็นได้ทั้งบนทั้งล่าง ส่วนหลักหน่วยคือหน่วยบน ถูกต้องป่ะครับพ่อ
แม่น
หน่วยคือหน่วยบนครับ มานี่เลขสูตรคำนวณของพ่อสูตรเก่งสองสูตรนั้น ที่ว่าคำนวณออกมาเป็นเลขสามตัวผมก็เอามาลงไว้ให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิงให้ว่าเอาไว้เพิ่นแนมมีผู้มักกระจับผู้มักกระพานก็คือเก้าสี่เจ็ด ศูนย์สี่หก สองหาง นะครับแล้วล่างมาตัวสูตร สิบสองคูณ สูตรคูณสิบสอง นะครับแม่สิบสอง ได้สองกับสี่ครับซึ่งสูตรนี้เดินดีมาล่างหนึ่งตัวหนึ่งตัว งวดเมื่อกี้กับบหลุด งวดที่ผ่านมาได้เก้ากับหกนะพ่อ
งาน
มั่นกับมาหก
ก็ บ่เคยหลุดดอก สุดบ่
ครับ
เก่ง
ครับเป็นสูตรเก่งล่างมาตัวนะครับสองกับสี่จะออกสิบสี่มาจากเพราะว่าสิบสี่ดังมากแล้วดิพ่อ
ยอมรับว่าเก่งไง แม่นบ่
สิบสี่ดังมากแล้วดิ
แม่มันก็ซ้อนกันครับของ
ครับ
ผู้อยู่วัดเกิน
แมน
สี่หนึ่งเจ็ด
สิบว่าว่าสิเป็น
แสดงว่าซ้อนกันนะเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นสิบสี่ตุลา
อืม
ซีเกมครั้งที่สิบสี่ นายกนี่คือสิบเป็นคนที่สิบสี่หรอกเนาะ
มสามสิบ
นายกสี่สามสิบ อีหยังอีกเนาะอันสิบสี่นี่เนาะ เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์มาผมก็บ่ฮู้ดอกแต่ว่าไปอ่านคอมเมนต์ เอฟ ซี เพิ่นก็คอมเมนต์มาแอด มาสิบสี่นี่ค่อนข้างที่จะมาแรงแล้วล่ะว่าซั่น
อืม
นะครับเพราะว่าลุงตาที่เพิ่นปล่อยสิบสี่มานะครับเอาบาทนี้ นี่คือชุดเต็มนะครับได้ตัววงพอเส้นเหี้ยวงไห้ตั้งแต่ต้นงวดนั้นวงไว้หลักศูนย์มีศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปด นะครับหลักหกมีหกหนึ่งกับหกเจ็ด นะครับแล้วก็มีเจ็ดแปดแล้วก็มีเก้าหกอันนั้นคือวงตั้งแต่ตองวดครับผมบัดนี้มาเบิ่งชุดคัดหกหางแตก ชุดคัดเน้นคัดเด่นหกหางแตกแล้วก็เลขฝาก เลขลับสาย สายไม้นะครับหรือว่าชุดเลขฝาก นี่ มือนี่มีฝากมาแต่หลายทาง <laughs> นะครับ
เฮ็ดจั่งใดก็สิเห็นบาดนี้
เอาซูมตัวครับ
ไงเลยมันสองอัน ไม่ลงบ่ได้ครับ อืม อืม
อืมเดี๋ยวได้
เห็นบ่ครับเช่นหน่อยเห็นบ่
อืม เห็นอ๋อ มันจะได้ฟัง้
เด
อันนี้ก็เห็นอยู่
นะครับอัน รอจากหน่อยได้ครับกล้องหลายตัวเดี๋ยวผมจะอธิบายสู่ฟังอีก
หลายโพดนะกล้องค่ะ เจ้าอุปาแห้งยังบ่ทันลงโตอยู่ค่ะ <laughs> เห็นบ่
อ่าทุกงวดก่อนๆผมบ่ได้ลงเลขดับให้ เอฟ ซี ครับ ของพ่อนะที่พ่อคำนวณนะแต่ว่าบัดนี้มี เอฟ ซี ผู้ผู้เพิ่นตามเลขดับพ่อก็มีมีหลายคนอยู่ แต่ว่าเพิ่นเพิ่นเล่งไปที่เลขดับล่างพ่อมันมักจะไปออกบนว่าซั่นเพิ่นว่าดับล่างเนี่ยดับอยู่แต่ว่ามันจะมาบน สังเกตมาหลายงวดแล้วว่าซั่นเพิ่นว่าอย่าลืมเลขดับมาฝากเด้อว่าซั่น นะครับ
อืมไม่ทั่วจริงเว้ย
แต่มันก็ซ้อน
เอากระซุ่มตัว
ซ้อนกันกับสูตรนั่นพอดีสูตรสาม เลขดับ
ไม่ได้ มันกว้างมันเลยไม่ได้
เอาโอเคครับผมบัดนี้มาเบิง อ่า ในใบนี้นะครับตัวที่เพิ่มมาเป็นตัวชุด หกหางแตกแล้วก็ชุดเลขฝากนะครับ ชุดสองตัวหกหางแตก แต่ว่าบัดนี้พ่อผม ผมเห็นชุดหกหางพ่อคัดออกมาแล้ว มันคือบ่ตรงกับตัววงตั้งแต่ต้นงวดดิพ่อ
คือว่าเขาเขาเล่นแต้มเลย
โอ
มัน้เป็นเลขแต้มนี่นี่เขาเขาคัดใส่เลขแต้ม
พอเที่นี้ เอาอาสูตรสูตรแต้มมามาจับน้ำ
เอาเอาแต้มมา มา มาจับน้ำใส่กันมันก็เลย มาลงสูตรนี้เออมาลงซุ้มนี้เลยคัดเอา
มาลงชุดนี้
งาน
อื
มันจะมีแต้มแปดแต้มเก้ามันมันอยู่ในหันละ
ม ครับ
มันมันจะบวกกันอยู่ในหันละ
ครับ ให้ว่า ชุดหกหางแตกนี่มีสองเจ็ดสองเก้าแล้วก็สามห้านะ
สูตร อ่า
มีสี่เจ็ดห้าแปดแล้วก็ห้าเก้า นะครับหกหาง แต่ว่าก็ยังมีโตกันมาอยู่คือศูนย์เจ็ดกับศูนย์หก ศูนย์หกกับศูนย์เจ็ด นะครับศูนย์หกกับ
แต้ม ถ้าเขาเปรียบเทียบกับแต้มหกแต้มเจ็ดนั่นแหละ
ศูนย์เจ็ด ครับ
ศูนย์หกศูนย์เจ็ดคือเปรียบเทียบกับแต้มหกแต้มเจ็ด
อ่าก็แต้มพ่อจากแต้มงวดนี่
สาม
มีอย่างไรครับ
เจ็ดแปดเก้า
แต้มนะ
แม่น
เจ็ดแปดเก้าวะ
เจ็ดแปดเก้า
เอาสิบกับหน่วยบวกกันแมันบ่พ่อแต้มนี่คือแต้มสิบหน่วยแมันบ่
มอ
หืมแต้มจังไหนครับ
มัน มันมันยังไงเหรอ
โอ้โอ้เอาเอาบ่บ่ต้องลงลึกอะไรพ่อสันเอาให้ให้ฮู้ว่าพอเช่นนี้คัด นะครับเอาสูตรจับแต้มมา
แต้มนี่เขาจะเอาเลขหกตัว เลขหกตัวเขาจะเอาหลักแสน
ครับ
มาบวกกับหลักหน่วย
ครับ
คิดเป็นมาได้เท่าใดมาบวกเก้า อย่างสินะ
อืม
เหลือเท่าใดเขาก็ไล่ไปสองสเต็ป
โอ้
โอ้เพิ่มสองเพิ่มสองแต้ม
เดินเดินสองเดินสอง
เออเดินสองแล้วก็
ครับเดินสองเก้า
ฮอดสามหลัก
ครับเดินสองเก้า
ให้มัน ให้มันได้สามหลัก คือหนึ่งสองสามนี่สิ
ครับ อืม
แต้ม
เอาบาทนี้เบิ้งนะครับสูตรหกอ่าชุดหกตัวแตกนี่สองเจ็ด สองเก้าสามห้าสี่เจ็ดห้าแปดห้าเก้า มักตัวใดเลือกจับเอาบาทนี้ ตัวกันศูนย์หกกับศูนย์เจ็ดนะครับ เลขล่างมาตัวนี้บอกไปแล้วตั้งต่อตอนตอนต้นคลิปนะครับสองกับสี่นี่บาทนี้เลขดับนี่เลขดับดับบนแปด ดับล่างเจ็ด นะครับถ้าเป็นไปตามที่ เอฟ ซี ผู้เพิ่นติดตามว่าเลขดับล่างมักจะไปเด่นบน นะครับเพิ่นกสิจับเจ็ด นะครับ จับเจ็ดขึ้นบนประมาณนี้นะครับสำหรับผู้ที่ติดตามเลขดับ แต่ว่าดับบนแปดนี่บาทนี่พ่อดับมาชนเด่น
อืม
ไม่เนี่ยไม่อย่างน้องบาทนี้
สิหาพิธีให้เพิ่นเห็นชัด
โอ้ เอาทั้งแท่งอะมาเห็นชัดบ่ครับ
นี่ก็บ่ขึ้น
ๆนี่เห็นแล้วว่านี่ฮะ
เอา นะครับ ปรากฏว่าดับบนแปดดับชนเด่น เด่นกับบ่แม่นเด่นของสูตรคำนวณดอกเป็นเด่นของ ตัวที่มาเยอะที่สุดในชุดใหญ่ นะครับ
เรียนวันเรียนวัน
เด่นวัน เด่น เด่นเลขชุดใหญ่ล่ะไป
เออเรียนเด็กสุดนี้
ครับตัวเด่นของเลขชุดใหญ่ แต่ว่าเพิ่นว่าถ้าเดถ้าเด่นชนดับให้เลือกเด่นเพราะว่าผมเคยได้ยินเซียนเขาเจ้าบอกมา
อืม
ถ้าเด่นชนดับให้เลือกเด่นเนาะท่านแต่ว่าจักสีมาบ่มาดอก นะครับ
นี่อยู่กับเขาตัดสินใจเนาะ
ครับอยู่ที่เฮาพิจารณาตัดสินใจบ้านนี้พอครับ ในส่วนของหกหางแตกเนี่ยมีตัวเน้นให้บ่พอ
มีอยู่
หาตัวเน้นเพิ่นบัด
เอาตัวเน้นบัดนี้เอาเจอูอยู่ใกล้ไปวงเด้อบัดนี้
ตัวไหนพ่อ
สองเจ็ด
สองเจ็ด
นี่บอกค่ะ
เน้นตัวถือใจคักๆเลย
นี่บอกค่ะ
สองเจ็ด
ประทับใจของคนมีโชคคะ
ประทับใจมากเน้นตัวนี้
สี่เจ็ด
สี่เจ็ด อ๋อ ค่ะ
แล้วก็สองเก้า
สองเก้า
สามตัวนี่นะ
ครับเน้นไปที่สามหางครับผม เอ้ยบาทเหงา คักบอ เน้นถึกใจอยู่เด้อครับสองเจ็ดนี่ เลขพุ่มพญานาคมาสองเจ็ดพอ
นั่นบอก
ไปเกี่ยวกับพญานาคหมองไหนได้แต่เลขสองเจ็ด
ผมก็ว่ามันสิมาอยู่ในสอง
ไปมาหลายหม่องเลยครับ
แม่น
เจ็ดห้าสองเจ็ดนี่ผมมักขนาดนี้
ไปมาหลายหม่องแล้ว หาสองเจ็ดบ่
แม่นห้าสองเจ็ด
อ๋ออ๋อเอาเอาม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 าทั้งชุดเลขฝากบานี่หรือว่าเลขรับสายไหมหันเนาะเพิ่นให้มาสี่หางแต่ว่างวดนี้มีอะไรที่แปลกประหลาดมากๆคือเลขบ่ เลขไปคนละทางเลยในสี่หาง แปลกดิเพราะว่าปกติเพิ่นสิมาน้ำกันเนาะพ่อเนาะ
แต่ เออ คนที่มานำกัน
เพิ่นสิมีอยู่สองตัวที่คือกัน
ส่วนมากมัน
โดยปกติ
จะมีสองแหละ
ครับสิมีสองตัวที่คือกันบาดนี้
นี่ไปคนละทาง
ครับ
ว่าแต่สามสองคนยังบ้านป่าเลย
ครับ
เพิ่นแสดงว่าเพิ่นสิมัก ในใจของเพิ่นอยู่ หกสามสอง
ครับ แต่ว่าก็ยังมีหางที่มาทางเดียวกันอยู่เด้อสองห้าเก้ากับห้าสองเจ็ดนี่ห้ากับสองมา สองห้าเก้ากับห้าสองเจ็ดนี่ ห้าสองเจ็ดกับมาเข่ากับชุดหกตัวแตกของพ่อตัวนี้
แม่นเขาสุดเดียวเห็นมันนั่นเขาสุดเดียวกัน
ครับ
ที่จังเด็กปูจังสี่มันก็สดเงินครับสี่เจ็ด
อืม
เลยเอาเอาลงเห็นเรา
ครับ บาทนี่ รับสายใหม่หรือว่าชุดเลขฝากเพิ่นเน้นให้มาพ่อเพิ่นเน้นตัวไหน
เพิ่นเน้น ว่าบ่มักนำเพิ่นเนี่ย
บ่มากก็เน้นรถตามเพิ่นรถพ่อ
เพิ่นตามตามเพิ่นว่าพ่อ
เราเน้นน่ะสามเจ็ดเก้าแหม
สามเก้าเจ็ดเหรอพ่อ
สามเก้าเจ็ดนะ
สามเก้าเจ็ด
เพิ่นมัก
งามเด้
เราบ่มักนำเรานะ
บ่
ก็เลยบ่ได้เน้น
เอาไปแบบนี้
โอ้ยหนอโอ้ยหนออยู่คุณพ่อก็ได้
พอเส้นวงเลยครับ เจ้าของตัวเลขเน้นที่สามเก้าเจ็ดแต่ว่าพ่อเซียนเฮียวชอบห้าสองเจ็ดขีดเส้นใต้ครับห้าสองเจ็ดขีดเส้นใต้
เออผม ผมมัน ห้าสองเจ็ดนี่
ครับ ที่ขีดเส้นใต้นี่ของพ่อเซียนเฮียวครับผมพ่อเซียนเฮียวมักตัวนี้ นะครับแต่ว่าเจ้าของตัวเลขนั้นเน้นให้คือสามเก้าเจ็ด นะครับ
แต่พอออกโดนได้เก้าเจ็ดเจ็ดเก้านี่เนาะ
บอกโดนแล้วบอก มาเนี่ยเด้อมันมันมา
บ่แน่งวดนี่บ่แน่คิดว่าบ่แต่จะซื้อไปหมดอยู่ผมก็ได้
ครับ
เอาไว้หมดนะ ถึง
เดี๋ยวละพ่อได้ฟังนะพ่อละนิดละหน่อยเนาะ
สุด แมน เอ่อ เศร้าเศร้าหาบาทถึงได้เงินหมื่นแล้ว
ยังพอจบที่บาทนี่ มีอีกครับปูวัดป่า
เออ
สร้างศาลาการเปรียญเลขบอกบุญครับ
มื้อนี้ เราให้ไปปล่อยอยู่ แม่ออกละลาย
ครับ
ปล่อยแล้วมื้อนี้ สี่หนึ่งเจ็ดสี่หนึ่งเจ็ด
เลขนี้แต่ก่อนเป็นอ่าเลขนี้มาจากมองเดียวกันกับเลขลับสายโจร
แมนมามองเดียวกันเลยอยู่มองเดียวกันพร้อม
นะครับมาจากมองเดียวกัน
เพราะว่าจุดธูปอยู่มองเดียวกัน
ครับมาจากที่เดียวกันกับเลขลับสายโจร
ปู ปูผาขาว
พุ่มเดียวกัน
พุ่มเดียวกัน
พุ่มปูตะปะขาวบอก
แมน เดี๋ยวนี้เพิ่นนั่นแล้วปูเพิ่น ปูม้วนน่ะเราไปว่างั้นนะเลขรับสายโจรนะเขาหางวดนะที่คือผมว่าเนี่ย
ครับ ครับ
เลขรับสายโจรนะ
งามเด้อ
เราเราย้ายไปพูนผู้ลังกาว
ครับ สี่หนึ่งเจ็ดงามเด้อเลย
ไปพูนผู้ลังกาว
ครับ สี่หนึ่งเจ็ดงามเด้อเลย
จัง ก็ที่เอาไว้น้ำอยู่ดอกเทื่อมันนั่นของพ่อได้เฮ็ดศาลาซอยเพิ่น
ครับเลขสี่หนึ่งเจ็ดนี่
อืม
อย่าลืมเด้อมาทางเดียวกันกับป้าดงเฮงอยู่ด้วยนั่น
อืม
<laughs> อันนี้คือเพิ่นบอกบุญมากครับเพราะว่าเพิ่นกำลังสร้างศาลาการประเรียนเนาะพ่อเนาะ
แม่นเพิ่นบอกบุญ
เป็นจุดที่เคย
ลงให้ในเด้อเสี่ยงเขาซั่นเพิ่นว่าของเช้านี่
เคยพา
ก็เลย
พอที่เที่ยวเคยพาเขาไปท้ายถ้ำรอบนึง
แม่น
ท้ายถ้ำอ่ามองที่กำลังเฮ็ดศาลาการประเรียนให้เบิง ซึ่งพอเซียนเฮียวก็เป็น ผู้ดูแลอยู่ใกล้ชิดนั่นล่ะ
เออก็อยู่ในกันกับ พระเพิ่นน่ะ
ครับซอยกันเฮ็ดซอยกันสร้างอยู่ตอนนี้
เจ้าอาวาสนั่นน่ะ
นะครับ
ก็ดึงเรามาแต่วัดโนนสังพุ่นน่ะ
ครับ
เพิ่นก็บ่อยากให้มาดอกว่าแต่เราเราเฮ็ดโครงสร้างไว้แล้วนะ
ครับ
ก็เลยอยากให้เรามาสร้างต่อมันแล้วเลยดึงกันมากับโมเดียวกันพร้อม กับปูน่ะ
ครับ กับปูที่เพิ่นอยู่นี่มาบ่
แม่น
อ๋อ
หมู่เดียวกันเล่นกินนอนนำกันแต่สมัยพุ่นว่า
แต่สมัยก่อน
เขาโรงเรียน
อ๋อ
พอดีเพิ่นออกโรงเรียนแล้วเพิ่นก็ไปมีจัดเลยบ่เห็นมาบ้านจักเทื่อ
อ่ะสุดท้ายแล้วไปรีอยู่ในป่าห่มผ้าเหลือง
กลับมาบ้าน เออกลับมาบ้านนี่เป็นคนละคนละ
บวช
บ่คือเก่า
เอา โอเคครับผมก็ถือว่าชัดเจนนะครับถ้าเกิดว่า อ่าเลขมันก็ มันมันมันไปคนละทางกันแหละครับล่องเบิงว่ามักตัวใดก็เลือกจับเบิงครับผม
แม่นอยู่แม่นอยู่ไปคนละทางอยู่มัน
นะครับถ้ามักตัวที่พอเซเนียลวงพอเซเนียลเน้นก็จับเอาตามพอเซเนียลนั่นแหละ นะครับ อ่ะบาทนี้
สองตัวนี้มันคล้ายๆกันแน่เนี่ย สองห้าห้าสองมันอาจจะมานำกันได้
อ๋อสองห้ากับสองห้าสองเจ็ดบอกว่า
เออแมน มันอาจจะ
หากับสองอาจจะมาน้ำกันเนาะ
เออห้าเก้าสองอันนี้เจ็ดห้าสองก็อาจจะเป็น
ครับ
มันจีนั่น
<laughs> อ่ะ โอเค
จดเอา
กะ บุญให้บุญมั่นหรอไป
อืม
เอาง่ายๆนะครับ
มันอยู่กับโศกไปโศกมันคือว่าน่ะ
ครับ คันบัดย่ามสิถือก อยู่ซื่อๆเขาก็เอาลอตเตอรี่มาจับยัดใส่มือให้บ่มีเงินบันไดเขาก็บอกว่าเซ็นไว้ก็ได้เขาว่า
แหมมันดวงคนมันบ่คือกันเด้อ
พ่อบ่อย่าพ่อบ่ยังสั่น
<laughs> อุ้ยตะกี้ผมเซ็นเดี๋ยวดิ แมน
อาจสิพ่ออยู่ดอกเฮา
ตั้งแต่สมัยเฮ็ดงานอยู่ครับเซ็นลอตเตอรี่เทละสามสิบใบพุ่น ไปพ่อไอ้ แม่ค้า มาขายเนาะเวลาไปไปกินไปกินข้าวอยู่น้ำแผง แม่ค้ามาขายลอตเตอรี่บ่มีเงินว่าซั่นเส้นก็ได้พะนะ
จะมัน
กล้าแม่
อืม
แม่ค้าคอยเคยหนาเจ้าดูอยู่เส้นโหลดว่าซั่น
ส่วนบรรณาคาคือกันนะ
อยากหายเนาะ
ครับ เอาโอเคครับผมบัดนี้ก็สิรบกวนพ่อซ้ำนี่นะครับเนาะขอบคุณพ่อหลายๆครับผม